ต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะเด็กๆ ต่อไปเราก็จะมาถึงตัว T แล้ว ตัว T ออกเสียง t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 ent t tent นะคะ วันนี้ตัว T เราก็จะมาเป็นคำศัพท์คำว่า เต็นท์ที่พักนะคะ T T tent มีตัวอะไรบ้างที่ผสมกันเป็นคำว่าเต็นท์นะคะ T E N T T E N T T tent T tent นะคะ ก็คือที่พักนั่นเอง เต็นท์น่ะที่เราคนไทยเราเรียกว่าเต็นท์นะคะ แต่จริงๆทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ tent นะคะ ก็คือที่พักนะคะ เดี๋ยวเรามาออกแบบที่พักของเรากันให้สวยที่สุดเลย พร้อมยัง พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครู Hello เป็นไงคะ สบายดีหรือเปล่า วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปออกเสียง หรือไปแปลงร่างคำศัพท์ของเราเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ จากคราวที่แล้วเนี่ยเราทบทวนกันไปแล้วส่วนหนึ่ง วันนี้เราจะมาทบทวนกันต่อนะคะ ตัวต่อไปวันนี้ก็คือตัวนี้เอง F ตัว F นะคะ F F fish F F fish นะคะ ต่อไป G J J J giraffe G giraffe G giraffe ต่อไป ตัว H H horse H ออกเสียง h horse h horse ม้านะคะ ต่อไปตัว I I นี่ออกเสียงได้สองแบบนะคะ เป็น I เพราะ I เป็นสระนะคะ ออกเสียง I ออกเสียง I ได้หมดเลยนะคะ I ก็เป็น ice cream I ice cream ต่อไปตัว J ตัว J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  จัก J จักเหยือกนะคะ J จักเหยือกนะคะ ต่อไปตัว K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  key K K key ต่อไปตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ตัว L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  lamp L lamp L lamp นะคะเราทบทวนกันไปแล้วคราวนี้เรามาถึงตัวอักษรที่เราจะแปลงร่างวันนี้กันนะคะ ก็ถึงตัวนี้แล้วตัว T ตัว T ออกเสียง t t T ออกเสียง t นะคะ T T วันนี้จะเป็นคำว่า tent T T tent tent มีตัวอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ T E N T tent T E N tent นั่นเอง T E N tent นะคะเต็นท์ในที่นี้ก็คือที่พักนะคะ เด็กๆคงรู้จักเต็นท์ดีบางคนเคยไปนอนพักตามต่างจังหวัดก็กางเต็นท์ด้วยสนุกมากทีเดียวเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างเต็นท์สวยๆที่เป็นของเรานะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ดินสอยางลบสีเราไปทำเต็นท์ที่สวยงามของเรากัน 1 2 3